วัสดีค่ะวันนี้เจ,จ้ามก็จะมาสะสมบุญนะคะสะสมะเสบียงบุญวันนี้เจ,จ้ามจะสวดคาดถาจากักรพรรดินะคะแล้วก็บูชาพระรัตนตัยก่อนนะคะอิมีนาสกาเลนะพุทธังอภิพูชยามิอิมีนาสกาเลนะธรรมังอภิพูชยามิอิมีนาสกาเลนะส,นสังขังอภิพูชยามิ ระหังสัมมาสมัมพุทโธปควาพุทธังปคกวันตังอภิวาเทมิสวาฆาโตปคกวาตาธมมโมธรรมังนามามิสุปฏิปันโนปคกวตโตสาวกะสังโฆสังฆังนามามินะโมตัจะปคกวตวโต阿拉หะโตสัมมาสัมพุทธสัะ นโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวันทามิพุทธังสัพพังเมโทสังขมะทะเมพันเตวันทามิธัมมังสัพพังเมโทสังขมะทะเมพันเตวันทามิสังขังสัพพังเมสัพพะเมโทสังขมะทะเมพันเต พุทธังสละนังคะชามิธรรมังสละนังขะชามิสังขังสละนังขะชามิตุติยัมปิพุทธังสละนังขะชามิตุติยัมปิธรรมังสละนังคะชามิตุติยัมปิสังขังสละนังขะชามิตติยัมปิพุทธังสละนังขะชามิตติยัมปิธรรมังสละนังกะชามิตติยัมปิสังขังสละนังขะชามิปานาติปาตาเวลมณีสิกขาประทังสมาธิยามิ อธทินนาธานาเวรมณีสิกาประทังสมาธิยามิกาเมสุมิชาจราเวรมณีสิกาประทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกาประทังสมาธิยามิสุราเมระยะมัชะปัปปะมะปัมัฏฐานาเวรมณีสิกาประทังสมาธิยามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมพุทธายะพะพุทธาไตระตนายาณมานีโนภารสีสาหัสสุธรรมมาพุทโธธรรมโมสังโคลญาถาพุทโมนา พุทธาบูชาธรรมะบูชาสร้งางฆาบูชาอักขีทานังวัลังคันทังสีวรีจะมาเทรังหังวันธามิถุระโตหังวันธามิทาตุโยหังวันธามิสัพสพุทธธรรมะสร้างฆาปูเชมินโมพุทธายะพาพุทธาไตรัตนาญาณมานีนพราช สีสาหาสาสุธรรมาพุทธโธธรรมโมสรังโคยาธาพุทธโมนาพุทธบา,ทมมา,บา,าบูชาธรรมาบูชาสร้างฆาบูชาญาทีทานังวรังคันธงสีวรีจะมาทีลังอังวันธาไม่ถุลโตอังวันธามิธาตุโยหังวันธามิสัพพสูพุทธธรรมาสร้งางฆะปูเชมิ นาโมพุทธายะพาพุทธาไตรัตนายานมานีโรภะสิสาหาสาสุธรรมมาพุทธโธธรรมโมสังคโคยาถาพุทธโมนะพุทธาบูชาธรรมมาบูชาสังฆาบูชาอันมิทานังวังคันธงสีบริจมหาทรังอังวันทามิสุระโต มังวันทามิทาตุโยหังวันทา,า,ามิสัพโสพุทธธรรมะสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธาตายรัตนายานมานีนพรัตติสีสาสัสสุธรรม,ม,า,พรรม,มพา,าพุทโธธรรมโมสังโฆยาาพุทโมนะฮะ พุทธาบูชาธรรมาบูชาสังฆาบูชาอาคีทานังวรังคันธังสีบริจะมหาเทรังอังวันทามิสุระโตอังวันทามิธาตุโยอังวันทามิสัพโสพุทธาธรรมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธาไตรัตนายาณนา่นีนพราช สีสาหาสาสุธรรมมาพุทธโธธรรมโมสร่งโคญาธาพุทธโมนะพุทธาบูชาธรรมมา,าบูชาสร่งฆ้าบูชานาคีทานังวังทันทังสีวรีจะมหาเทลังอัง,ว,องวันทามิทุระโตอังวันทามิธาตุโยอังวันทามิสพโสูพุทธธรรมมสรงฆ่าปูชีมิ นาโมพุทธายะพระพุทธา,ายรัตนาญาณมานีนพราตนีส่สาหัสสาสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยาธาพุทธโมนะพุทธาบูชาคันม,มาบูชาสังกะบูชานกคีทานังวลังคันทังซีวลีจะมหาเทลังอังวันดามิถุระโต องังวันทามิธาตุโยองังวันทามิสัพสพุทธธรรมะสังฆาปูเชมินาโมพุทธายะพระพุทธาตาลกนะญาณน,นาณีนพรัตศีส,สหัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทธโมนะพุทธาบูชาธรรมะมบูชาสังฆาบูชาอคีทานังวังคันทงัง ตีวลีจะมหาเทหลังอังวันทามิถุรโตอังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพโสพุทธธรรมะสังฆปูเชมินโมพุทธายะพระพุทธไาตราัตนายานมานีนพรัตสีสาหัสสุธรรมาพุทธธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธาบูชาธรรมะบูชาสังฆาบูชา,า,ชาอักขีทานังวลังคันทังสีบริจะมาเทหลังอังวันทามิทุระโตอังวันทามิธาตุโยอังวันทามิสัพโสพุทธธรรมะสังฆาปูเชมิหน้ามโมพุทธายะผ้พาพุทธาายรัตนายานมานีโนภรัสสีสาหาสาสุธรรมา พุทธธรรมโมสังโฆญาถาพุทธโมนะพุทธาบูชาธรรมบะบูชาสังฆะบูชาอัขีตานังวลังคันทงังสีบรีจะมหาเทหลังหังวันทาไมทุรโตหังวันทามิทาตุโยหังวันทามิสัพโสพุทธธรรมะสังฆะอูเชมิ กายกรรมมังวัชีกรรมมังมโนกรรมมังสัจจจะกรรมมังอสัญจจะกรรมมังขะมันตุเมอหสิกรรมมังพระวันตุเมกรรมใดใดไม่ว่าเป็นกายกรรมวจชีกรรมมโนกรรมที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินผู้ใดทั้งโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจก็ดีในภพชาติใดก็ตามก่อเจักรรมในเวรจง ทั้งหลายจงปรดทุกทษให้เป็นโหัวกรกมแก่ข้าพเจ้าอย่าได้จงเวีนเจ้าก,กรรมต่อกันต่อไปเลยกรมใดที่ใครทําไว้แก่ข้าพเจ้าก็ตามครับเจ้าโหัวศรกำม้ทั้งสิรรสรร้นยกบสบายพระพุทธเ,เจ้าเป็นอาจารย์ทานเพื่อจะได้มีเวียนกรรมเหอะกันต่อไป ด้วยอันนี้ตรงให้ภายทานนี้ขอให้พรพเจ้าก็อบัวของพระเจ้าตลอดวงศาสณาญาาิและผู้มีอุปการะคุณพุญจากความทุกข์ความลำบากเข็ญใจความเก็บไข่จะได้มีขอให้มีความสุขเป็นเหตุจันไรทุกว่าจันตรายจงเสียมหาลายหายไปนึกคิดปัตนาสิ่งใดที่ประกอบด้วยทํประกอบด้วยทําแล้วขอสิ่งนั้นจงพันสําเร็จด้วยเทินสาทุ อลังสุกิตโตโหมิขอกับจามีความสุขนิสุโคโหมิปัาศจ,จ,จากความทุกข์อวิโลโหมิปัาศจากเวรอภิชาิอาภิชาโหมิปัาศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอานิโคโหมิปัาศจากความทุกข์กายทุกใจสุขีอัตนังปรหิหารรมิมีความสุขกายสุขใจรักษาตในให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สัปีสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดเก็เก็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเอาเวลาหุนตู่จงไปสุขไปสุขเถิดจะได้มีเวรแก่ก,กันและก,กันเลยอภิญญาปชาหุนตู่จงไปสุขไปสุขเถิด่าได้เดียยเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิฆาหนตู่จงไปสุขไปสุขเถิดจะได้มีความทุกข์หายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตู่จงมีความสุขกายสุขใจรักษาจนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิน้นเถิดอีกทั้งไมมา ตาปิตนางโฮตุสุกิตาโฮตุมาตาปิตโรขอส่วนบุญนี้จงสําเร็จแก่มรดาบิดาของข้าพระเจ้าขอให้มรดาบิดาของข้าพระเจ้ามีความสุขอีทั้งเมยาตินังโหตุสุกิตาโหตุยาตโยขอส่วนบุญนี้จงสําเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพระเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพระเจ้ามีความสุขอีทั้งเมฆลุปัชชายาใจนางโหตุสุกิตาโหตุกลูปัชชายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสําเร็จแก่กุคกูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้คุณกูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุขที่ทางสัพพะเทวาตานางโหตุสุขตาโหตุสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสาเร็จแก่เทวาทั้งหลายทั้งปวงขอเทวาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทางสัพพะสัตเปตานางโหตุสุกตาโหตุสัพเพเปตตาขอส่วนบุญนี้จงสาเร็จแก่เปตทั้งหลายทั้งปวงขอให้เปตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อีทงสัพพเวรีนางหัวตุสิตาหัวตุสเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอีทางสภาพสัตตานางหัวตุพิจาวสเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงก็ส,พพส,พพสัตว์ตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทินข้าพเจ้าขอที่บุญส่วนจากการสวด มนเจนริญภาวนานี้ให้แกสักกรรมนายเวียนทั้งหลายของข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าไปล่วงเกินท่านไว้ตั้งแต่ดตชาติจนถึงปัจจุบันนาชาติตั้งแต่อยู่พบปุ่มใดก็ตามขอให้ท่านโปรดได้รับผลบุญนี้แล้วโปรดอโหสิก,กรรมและอนุมาธนาบุญแก่ข้าพเจ้าด้วยอานาจบุญนี้โดยเทินสาธุ ขอบคุณนะคะทุกท่านขอบคุณทุก่ารติดตามขอบคุณทุกใครทุกแชร์ทุกคลิปทุกคอมเมนต์ค่ะก็สาธุร่วมกันนะคะขอทุกคนมีความสุขค่ะแฮงๆรวยๆปังๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ